สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครค่ะ วันนี้นะคะ หนูแดงนะคะนำรถ XL Plus นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หก สปีดนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ ก็จะเป็น Multi Reflector แล้วก็พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แล้วก็มีโลโก้ Ford ให้ด้วยนะคะ กันชนหน้าในรุ่นของ XL Plus จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของรถคันนี้กันเลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ เรียบๆแบบนี้ค่ะ ขนาด สาม นิ้วค่ะพี่ๆค่ะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ก็คือเป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะพี่ๆ แล้วก็แก้มยางจะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยเนาะ เรียกได้ว่ารูปทรงเขาสวยมากจริงๆค่ะพี่ๆ แล้วก็ครอบแก้มค่ะ ก็มีมาให้นะคะ เป็นดำด้าน แล้วก็เป็นตัวอักษรอะคริลิกเทอร์โบสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยเนาะ โอเค ไดข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบว่าเหมือน Wildtrak เหมือนเหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลยค่ะพี่ๆ รูปทรงเดียวกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ เข้าไปดูเลย เบาะนะคะของ XL Plus นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆ เป็นเบาะผ้าเนาะ หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ ก็คือจะเป็นขนาด แปด นิ้วค่ะ พวงมาลัยนะคะ ปรับสี่ทิศทางนะคะ มีเป็นนะคะสวิตช์เนาะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการปรับนะคะ หน้าจอขนาด แปด นิ้วของเรานะคะ ด้านล่างก็เป็นเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รับสายนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วดีไซน์มือจับเขาก็เป็นเหมือนรถรุ่นอื่นๆเลยค่ะพี่ๆ จอกลางค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ดูจอกลางนะคะ จอกลางนะคะ ก็ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะพี่ๆ ใช้งานแบบว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย เกียร์ธรรมดาหกสปีดค่ะ เวลาจะเวลาจะถอยหลังใช่ไหมเดาะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เดาะเดาะเดาะขึ้นมาเนาะ แล้วก็มี Type C Type A ให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มี Wireless Charge ให้นะคะพี่ๆ แต่เรียกว่ามี Type C Type A ก็ตอบโจทย์แล้วนะ เพราะว่าปกติก็คือใช้แบบนี้กันอยู่แล้วเนาะ เบรกมือไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีช่องใส่น้ำให้สองช่องค่ะพี่ๆ ประมาณนี้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูก่อนดีกว่า นี่ค่ะ แบบนี้เลย กว้างขวางนะคะ กว้างขวาง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันดีกว่า ในรุ่นของ XL Plus นะคะ ไม่มี ไม่มีที่เหยียบข้างเนาะ เหมือนรุ่นแบบ เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าตัว Wildtrak ก็จะไม่มีเนาะ แล้วก็ไฟหลังค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ สว่างทั้งดวงเลยนะคะพี่ๆ โลโก้ Ford ก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลย มีที่เหยียบตรงนี้ด้วยนะ ไม่มีที่เหยียบขึ้นให้ แต่มีไฟ แต่มีไฟสองป้ายทะเบียนให้ค่ะตรงนี้ เบ้ารองมือจับนะคะ เบ้าฝาท้ายเนาะก็ดีไซน์แบบใหม่ค่ะ รูปทรงเหมือนกันเลย มีไฟเบรกดวงที่สามเหมือนกันนะคะพี่ๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถคันนี้อีกทีนึงเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะมาเลยค่ะ เป็นไงคะพี่ๆหล่อสุดๆเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับนะคะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสาวกแคปนะคะ ก็แนะนำรถรุ่นนี้ได้เลยนะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอแบบฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมเนาะคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ที่หนูแดงจะเอามาให้พี่ๆชมเนาะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ